โอเคครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ไปวิ่งใบบิงโกมานะคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด8ใบแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาบิงโกทั้งหมดเลยนะครับ8ใบนะครับเพื่อที่ว่าเราจะมาดูกันนะครับว่าบิงโกชุดนี้เนี่ยนะฮะมันคุ้มไหมนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะโอเคนะครับมาที่เซตแรกก่อนเลยนะ อันนี้ก่อนละกัน <laughs> เพราะผมมีคริสตัลค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ไหมนะฮะ เพชรเอาเพชรละกันบุษราคำเรามีน้อยนะ ตอนนี้เนี่ยอัญมณีราคาค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะช่วงนี้นะครับ ข่าวลือไม่ดีของเมืองนะฮะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าได้อันนี้มานะครับก็เกลือนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะเคยใช้อันนี้นะครับเพชรเหมือนเดิม เราจะไม่ค่อยใช้บุษราคำนะครับเพราะว่าบุษราคำผมมีค่อนข้างที่จะน้อยนะ อันนี้ไป เป็นคริสตัลนะครับ คริสตัลเรามีค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เพชรเหลืออีกกล่องหนึ่งนะครับ โอเคยาวๆไปนะครับ ใครที่มีเพชรนะครับผมก็เหลือๆเอามาบิงโกอันนี้ได้นะครับ <laughs> ตอนนี้เพชรค่อนข้างถูกนะฮะโอ้เกลืออีกแล้วนะครับผมได้เพชรมา1อันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปนะครับ จะคุ้มไหมนะครับต้องมารอดูกันนะคุณผู้ชมนะครับ สำหรับบิงโกชุดนี้นะฮะเฮ้ยได้แล้วเหรอโอ้โหโคตรไว อ้าวข่าวลือไม่ดีของเมืองอีกแล้ว <laughs> ไอเวน <laughs> ได้แต่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวันนี้นะครับโอเคเราหมดไป3ชุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อๆไปนะคุณผู้ชมนะครับ ไปต่อนะฮะ อันนี้สัก2เม็ด ปึ๊บยังไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่ามันได้แล้วมันจะไม่มีให้กดไอ้บิงโกเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับ จึ๊บ บุษราคำสักหน่อย อันนี้กูใช้เยอะไหมเนี่ย <laughs> ใช้โคตรเยอะเลยอัญมณีรอบนี้นะครับ ปึ๊บโอ้ได้เพชรอีกแล้ว เกลือไหมเนี่ย เกลือนี่ร้องไห้นะบอกเลย <laughs> นี่ฮะ โอเคยาวๆไป อันนี้ สักเม็ดนึงเอา โอเคได้แล้ว ปึ๊บ โอ้ข่าวลือไม่ดีของเมืองอีกแล้วโอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว อ่ะมา ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย มาต่อนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหม ถ้าได้นี่ก็ น้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> เราสูญเสียอัญมณีไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะคุ้มทุนไหมนะครับ มา โอ้ ให้ตายเถอะโอเคเหลืออีก2ชุดนะคุณผู้ชมนะครับไม่ทราบว่าจะได้ไหมเอ่ย นะฮะ มารอลุ้นกันครับ โอ้ยให้ตายเถอะ มา ปึ๊บ โอ้ย8ชุดแล้วนะ ไม่ได้เลยเหรอ โคตรเกลือ เกลือที่สุดเกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าชุดนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะซื้ออีก2ชุดนะครับให้เป็น10นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคมันจะยังไงนะปึ๊บ อ่ะมา ปึ๊บ โอ้เพชร5อันให้ตายเถอะโรบิน โอ้โห คือผมเปิดมาทั้งหมด8ชุดแล้วนะคุณผู้ชมนะยังไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวผมขอ มาให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ2ชุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคุณผู้ชมนะว่าจะเป็นยังไง นะครับ จะรอดหรือจะล่วงนะครับสำหรับบิงโกชุดนี้นะ มา จัดไป มาดิ ต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย นะฮะ มาดูกันนะครับว่า จะได้ไหมนะรอบนี้ขอให้ได้เถอะขอร้อง <laughs> ไอเวนเอ้ยหมดตังค์ไปเยอะแล้วเนี่ยกับชุดเนี้ยอุตส่าห์เสียเวลาไปวิ่งนะ ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทำให้คุณผู้ชมดูว่า เรา ก็บิงโกนะ เฮ้ยโอ้10ชุดไม่ได้เลยเหรอ นะครับ อีกอันหนึ่งนะ เรามาดูกันว่ารอบนี้นะครับจะเป็นเช่นไร นะคุณผู้ชมนะครับ จัดไป มา โอ้โหเกลือยาวๆเลยนะอันนี้11ใบแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่อยๆนะ โอเค มาต่อกันนะครับ อันนี้เป็นใบที่12นะครับถ้าไม่ได้ก็อีกสักใบแล้วกันเนาะ สู้ตายครับพอดีอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ มา โอ้โหข่าวลือไม่ดีเลยอีกแล้วเหรอ ดูดิโคตรเกลือเลยอ่ะ เกลือมากเลยฮะตอนนี้มาขออีกชุดหนึ่งครับโอเคนะฮะมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม ร้องไห้เนี่ยร้องไห้ของจริงเลยนะ <laughs> กูแม่งเปลืองตังกับอะไรวะเนี่ย นะครับเราไปบิงโกชุดเก่านี่ก็โอเคนะ นี่ฮะโทกุนะครับ นั่นก็โอเคอยู่นะฮะ หมดแล้วเหรอ อ๋อ โอ้โหโคตรเปลืองเลย มาเถอะมาเถอะขอร้องเถอะนะเพื่อนนะขอร้อง <laughs> โอ้โหขนาดนี้ยังไม่ได้อีกอ่ะอีกชุดหนึ่งอะ มา ขอร้องละนะเพื่อนเรา ต้องใช้เงินนะ <laughs> ขอร้องละขอร้องละขอร้องละกราบละไหว้ละโอ้โห กี่ชุดแล้วเนี่ย เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ มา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 ขออีกขออีก ไม่เข็ดไม่หลาบ โอเคนะครับ เรามาต่อกันอีกมา ได้ไหมเอ่ยขอร้องละขอร้องละนะให้เถอะ <laughs> ถ้าไม่ได้นี่ น้ำตาไหลแล้วนะ โอ้โหแล้ว บิงทีนึงใช้เพชรเยอะเหลือเกิน มาขอร้องละ โอ้โหเกลือว่ะคุณผู้ชม โอ้ จะร้องไห้ <laughs> โอเคนะคุณผู้ชมนะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่า ชุดนี้มันไม่คุ้มหรือว่าเรา ไม่มีดวงทางด้านนี้หรือเปล่านะฮะ จะร้องไห้วะคือพอดีแบบว่าสำหรับชุดบิงโกนี้นะครับผมได้ไปดู ช่อง YouTube หลายๆคนนะครับผมนะที่แบบว่าเขาบิงโกกันนะครับก็ได้ราคามาเป็นล้านเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าผมแม่งไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันเกลือเยอะเกินไปอ่ะนะครับตอนแรกผมมีตังค์2 ล้านอ่ะตอนนี้เหลือ1.2 ล้านแล้วนะ หมด800,000นะครับเยอะมากนะคุณผู้ชมนะ โอเคนะครับผมก็ไม่เป็นไรกันนะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่บิงโกชุดนี้ได้นะคุณผู้ชมนะครับก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างหน่อยแล้วกันนะครับผมมีทริคยังไงนะครับผมที่ทำให้ได้บิงโกนี้นะครับได้สีมาขายกระป๋องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ ก็บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะนะครับผมนะถ้าสมมุติว่าผมทำได้แล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอามาลงเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เกลือที่ผาย <laughs> นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ